สวัสดีครับ Percussion นะครับกลับพบเช่นเคยนะครับผมวันนี้ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็นความดีใจอย่างยิ่งนะฮะสำหรับรายการเรานะครับผมทางรายการเรามีสปอตรายการเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมต้องขอขอบคุณ ร้าน Ras Drum and Percussion Instrument ด้วยนะครับผม เจ้าของร้านน่ารักมากเลยนะฮะพี่กำของเรานั่นเองนะครับผมได้ เป็นผู้ทำสปอตอันนี้ให้เรานะครับผมแล้ววันนี้นะฮะเราทางผมเนี่ยก็จะแนะนำการตี Tumbao นะครับผมต่อจากครั้งที่แล้วนะฮะก็คือวันนี้เราจะเล่น Tumbao กัน เป็น pattern 2ใบนะครับผมเพื่อจะเอามาประกอบกับครั้งที่แล้วนะฮะที่เป็นการตี1ใบ ในส่วนนี้เนี่ยวันนี้ของวันนี้เนี่ยทำให้ จังหวะ Tumbao เนี่ยเป็นจังหวะที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ดูมีลูกเล่นนะฮะทำให้เพลงฟังแล้วไม่น่าเบื่อนะครับผม เป็นยังไงนั้นฮะก็ติดตามไปเลยครับไปเลยครับ โอเคครับเรามาตี Tumbao แบบ2ใบกันดีกว่าครับวันนี้จะเป็น Tumbao ภาค2แล้วกันนะครับที่ เป็น pattern ที่ต่อจากครั้งที่แล้วนะฮะแล้วก็ทำให้ Tumbao อันที่เราตีเนี่ยมันเป็น pattern เต็มๆนะครับผม2ห้องนะฮะ แล้วก็ท่านใดที่ถนัดมือซ้ายนะครับให้ใช้ใบ Tumbao หรือว่าใบเสียงต่ำนะครับผมไปทางซ้ายมือนะฮะท่านใดที่ถนัดมือขวานะครับให้ใช้ Tumbao ใบเนี้ยไปทางขวามือนะครับแล้วก็ใช้มือซ้ายมือขวา slap นะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแบบมือซ้ายนะครับผม โอเคนะครับค่อยๆดูกันนะฮะวันนี้นะครับ เริ่มเลยนะครับโอเค heel toe slap สังเกตได้ว่าเหมือนเดิมนะฮะไม่ยากครับผม heel toe slap อีกครั้งนึงครับ heel toe slap heel toe slap โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะต่อเพิ่มอีก2โน้ตนะฮะอีก2ตัวเป็นการตี open ที่ใบ Tumbao นะครับผมอีก2ครั้งนะฮะ เรามาดูกันเลยนะครับ heel toe slap open open อีกครั้งหนึ่งครับ heel toe slap open open อีกครั้งครับ heel toe slap open open ช้าๆอีกครั้งนะครับ heel toe slap open open หลังจากที่เรา open ที่มือนี้นะครับมือซ้ายที่เราเปลี่ยนใบนะฮะ ต่อจากนี้เนี่ยก็อีกนิดเดียวนะครับผมก็จะเสร็จแล้วนะครับเจอจังหวะนี้นะฮะต่อไปครับเป็น โท เอามือกลับมานะครับผม open ที่เดิมนะฮะ open ที่ใบเล็กนะครับ เท่านี้นะฮะครบห้องแล้ว อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวางมือที่เดิมนะครับแล้วก็ toe open open ช้าๆนะครับ toe open open เท่านี้นะครับผมก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ Tumbao นะครับผมภาค 2 วันนี้นะฮะที่ ใช้ 2 ใบนะครับผม เดี๋ยวผมจะตีช้าๆแบบเต็มๆให้ดูนะครับ ของวันนี้นะ Heel toe slap open open toe open open ดูอย่างนี้มันจะงงใช่ไหมครับเดี๋ยวผมนับโน้ตให้ดู พอใส่โน้ตไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มดีขึ้นนะฮะไม่ค่อยงงเท่าไหร่นะครับผมไปลองดูนะครับ1และ2และ3และ4และ เนี่ยเป็นไงฮะไม่ยากกันนะครับผม ค่อยๆฝึกช้าๆนะครับอีกครั้งครับ Heel toe slap open open toe open open นับโน้ตดีกว่า อีกครั้งหนึ่ง1และ2และ3และ4และ เท่านี้นะครับผม ค่อยๆฝึกกันช้าๆก่อนนะครับผม อีกครั้งหนึ่งครับ1และ2และ3และ4และ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ตีแบบเร็วขึ้นนิดนึงให้ฟังกันนะครับผมว่าจะได้รู้เสียงคร่าวๆว่า pattern อันนี้เนี่ยเป็นเสียงยังไงนะครับผมฟังกันเลยครับ เรียบร้อยนะครับผมวันนี้เป็น pattern Tumbao นะครับผมใช้2ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาครั้งที่แล้วกับวันนี้นะฮะ pattern นี้มารวมกันนะครับ มาฟังกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะเป็น pattern เต็มนะครับผม2ห้องนะฮะฟังกันเลย อีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผมเป็น Tumbao 2ใบนะครับผม2ห้องนะครับ pattern เต็ม สามารถที่จะเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนใบอะไรได้อีกมากมายนะฮะลูกเล่นเยอะมากนะครับจังหวะนี้ อย่างเช่นเปลี่ยนจาก toe เป็น slap เป็น open ที่ใบนี้ใบนี้อะไรได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะตีแบบฟรีสไตล์ให้ฟังกันนิดหน่อยนะครับผมเพื่อจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ เปลี่ยนลูกเล่นนะครับผม ดูกันนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการแนะนำการตี Tumbao แบบ2ใบนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบนะฮะแล้วก็ค่อยๆฝึกจากช้าๆก่อนนะครับผมไม่มีอะไรยากเกินความตั้งใจของเรานะฮะก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆนะครับผมไปเรื่อยๆนะฮะก็ถ้ามีอะไรแนะนำติชมก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอยากจะให้แนะนำตรงไหนเพิ่มนะครับหรือว่าจะให้แนะนำอะไรอื่นๆนะครับผมถ้ามีโอกาสก็จะหามาให้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพจและก็ช่องYouTube Pakkavat Guayraksa ช่องนี้นะครับผมแล้วก็เพจ Facebook ใน Facebook นั่นก็คือ Percussion วาไรตี้ นะครับ Percussion ภาษาอังกฤษเว้นวรรค Variety ภาษาไทยนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ